ตาข้าวปุ้น
อุ้ย อันนี้กระถางใหญ่แท้
บ่ลำบากลงทุนใหม่ บ่ลำบากเฮ็ดหยัง แค่เติมน้ำเติมปุ๋ยให้เพิ่นแล้วก็ไปไสก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาแบบนี้เฮากินเลย
ครับ คันเฮาปลูกกินเองนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกใหม่นะครับ ให้เฮาตัดกินไปเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะโป่งใหม่นะครับ
แต่ถ้าแม่นเฮาตัด ถ้ามันขึ้นมาใหม่ ใบมันสิหลายกว่าต้นไง นี่เห็นบ่ เนี่ย ใบมันจะหลายกว่าต้น
ครับ ถึงบอกว่าสำหรับคนที่ปลูกขายบ่แนะนำให้ตัด
แม่นค่ะ
นะครับ เพราะหว่านใหม่สิใช้ระยะเวลาเร็วกว่าแล้วก็งามกว่านะครับ
แต่ถ้าตัดกินนี่เอาเลย เฮาสิเอาจักรอบก็ได้
แม่นนี่ครับ แต่ว่าอันนี้ได้จักมื้อนี่ ตัดได้จักมื้อ
ต้นนี้ได้ 20 มื้อแล้วค่ะ
ตัดได้ 20 มื้อนะ เพิ่นจะโป่งได้ประมาณนี้ เห็นบ่ครับ เพิ่นสิช้ากว่า
ช้ากว่าที่ว่า
ที่เฮาหว่านใหม่
เฮาหว่านใหม่ แต่มันก็กินได้ไง แต่กินได้ เฮาบ่ต้องลงทุนเพิ่มหยังเลยอะ ก็แค่เติมน้ำเติมปุ๋ยให้เพิ่น แม่น มันก็บ่ได้ว่าสิยากไอ้ต้นน้อยสู่อันนี้ได้ค่ะ สู่กล่องไอ้หยังก็เอิ้นว่าสู่ถ้วยเนาะ
ครับ
เนี่ยต้นใหญ่มันก็มีอะ เฮาก็เลือกเอาต้นใหญ่ก่อนจังซี่เนาะค่ะนี่ เห็นบ่ เนี่ยจังซี่นี่ มันก็พอกินแล้วนี่ส่ำนี้เนี่ย
ครับ อันนี้คือ
มันก็พอตัดแล้ว
อันนี้คือผักบุ้งในแก้วพลาสติกนะครับ
แม่นค่ะ อันนี้ในแก้วพลาสติกนะคะ ง่าย
น้ำยุบก็เติมน้ำเติมปุ๋ยให้เพิ่น แม่นค่ะ แค่นั้นเองนะครับ เบิ่งกันออกขึ้นมางามคือเก่า
แม่น แต่ว่ามันสิบ่ขึ้นมาเป็นกกแบบสิรวยเหมือน
เหมือนรอบแรก
แม่น เหมือน
เหมือนตอนหว่านใหม่
แม่น มันสิมีใบขึ้นมาหลายกว่า
ครับ
รอบต่อไปน่ะ ใบจะหลายกว่าต้น
รอบสองนี่เป็นตาแจ่วส้มบักหุ่งนะครับเด้อ
<laughs> มันอ่อน
แต่ว่ารอบแรกนี่เป็นตาผัด
แม่น รอบแรกมันสิมีแต่ต้นไง
มันเหมือนผักที่แจ่ว ที่เขาเอามาแถมในตำบักหุ่งอะนะ
แม่นค่ะ <laughs> อันนี้นี่เห็นบ่ นี่
ครับ เออ คันอันนี้ก็คือกันนะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็คือกันนะครับ
อันนั้นก็ตัดหมดแล้วนะ
นี่ตัดหมดเด้อครับนี่
มีแต่อันตัดแหละ
มีแต่อันตัดเด้อครับนี่ แต่อันนี้อยู่ในกระถางนะครับเด้อนี่
แม่น
เด้อ
อันนั้นคือ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง กระถางข้าวปุ้น กระต่าข้าวปุ้น
อุ้ย อันนี้กระถางใหญ่แท้
แม่น อันนี้กระต่าค่ะ เอ้ย นี่กระถางค่ะ
เบิ่ง
กระถางใหญ่ อันนี้กระถาง 6 นิ้ว
อันนี้กระถาง 6 นิ้วนะครับ เพิ่นสิใส่ได้หกอันนะครับ
นี่ต่อมัน ต่อเก่ามันนี่
อันนี้ก็ตัดนะครับ
นี่ นี่ ตัวนี้ก็ นี่เอาแค่กระถางเดียวเฮาก็ผัด
ลองยก บ่หมดดอก ลองยกขึ้นเบิ่งกระถางหนึ่งอะ 6 นิ้วเบิ่งนะครับ โอ้
มันคากันเด้
ฮะ โอ้ ฮากมันพันกันเนาะ
แม่น ฮากมันพันกัน เบิ่งติล่ะ เพราะว่ามันหลาย
อันนี้ก็เกิน
ถ้วย
กระทะแล้ว
ถ้วยหนึ่งก็พอแล้ว เอ้ย อิหยังนะ กระถางหนึ่งก็พอถ้วยหนึ่งละ
พอกระทะหนึ่ง
แม่น กระทะหนึ่งได้เลยค่ะ
นี่นะครับ อันนี้ก็ 6 นิ้วคือกันนะครับ
แม่น
นี่
อันนี้จะเป็นกระถางใหญ่ แต่มันจะมีแต่อยู่นี่น่ะ มันมีแต่อันตัดแล้วค่ะ
โอ้ กระถางน้อยอยู่พุ่น พุ่น ตัด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวกระถางน้อยที่ตัด นี่คือเพิ่งตัดเนาะ
นี่เลย
เออ นี่เพิ่งตัด
แม่น อันนั้นเพิ่งตัดค่ะ
นี่เพิ่งตัด นี่
อันนี้ได้บ่จักมื้อเองเพิ่งตัด
ครับ นี่นะครับเด้อ
อันนี้กระถางน้อย 4 นิ้ว
อันนี้กระถาง 4 นิ้วที่เพิ่งลงไปนะครับ
ที่เพิ่งลง อันนั้นกระถาง 6 นิ้ว
นะครับ ครับ โอเค พี่น้องก็ลองไปปลูกเบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปวิธีปลูกเฮาก็ลงให้ทุกภาชนะแล้วเนาะ
จ้ะ
ขาดตกอิหยังพี่น้องก็คอมเมนต์มาถามได้เด้อครับเด้อ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ